สนับสนุนโดย ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ พี ที ที เอ็น จี วี กานิเย อีซูซุ มิวเซเว่น ซูเปอร์คอมมอนเรล
There's a hole in my bucket, dear Liza, dear Liza. There's a hole in my bucket, dear Liza. Oh.
นี่ค่ะห้องนี้นะคะ เมื่อสักครู่ที่เราคุยกันไว้ถึงเรื่องของการวางผังอะค่ะมันต้องยังไงบ้างอะคะ
ค่ะ คือถ้าอย่างห้องนี้เนี่ยถ้าเซตเฟอร์นิเจอร์ตัวหลักเนี่ยที่สำคัญก็คือเตียงนอนของเด็ก คือเตียงนอนนี่ตั้งอยากให้อยู่ประมาณตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาคุณแม่เข้ามาหาลูกเนี่ยจะได้เข้าได้จากสามด้านก็คือเอาผนังด้านหัวเตียงเนี่ยชนไปด้านนี้เลย
นี่คือหัวเตียงทางนี้นะคะ
ค่ะนี่คือหัวเตียงค่ะ
แล้วก็เท้ามาทางนี้
แล้วก็เท้าหันมาทางด้านนี้ แล้วก็พื้นเนี่ยตอนนี้มันเป็นพื้นกระเบื้องอยู่ ก็คือรอบๆนี่จะให้ปูเป็นโฟมนุ่มๆอะค่ะสำหรับให้น้องเล่นที่พื้น
อ๋อให้ให้เวลาเขาเล่นแต่ทำไมเตียงจะต้องแบบว่าโล่งๆอยู่ตรงกลางอย่างนี้คะ
ก็คือคุณแหม่มเวลาเข้าไปอุ้มลูกอะค่ะไม่ว่าอยู่ตรงไหนของห้องก็คือจะเข้าไปอุ้มน้องได้สะดวก
อ๋อก็จริงเนอะเอออ๋อเข้าได้ทั้งทางข้างซ้ายก็ได้ข้างขวาก็ได้หรือตรงนี้ก็ได้
ใช่ค่ะ ค่ะแล้วก็ตัวน้องนี่ก็จะเล่นอยู่รอบๆเตียงอะค่ะเพราะว่าคือแตงรู้สึกว่าเด็กในช่วงวัยแบบเด็กเล็กเนี่ยเขาจะเล่นที่พื้นมากกว่าแล้วเขาเริ่มแบบเริ่มคลานเริ่มคลืบได้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จะได้มีพื้นที่ให้เขาเล่นเกาะเกอะอะไรไป
ที่โล่งๆให้เล่น ค่ะแล้วเตียงเนี่ยที่จัดตั้งตรงนี้เพราะว่าไม่อยากให้อยู่ในช่วงแบบทางผ่านเวลาเปิดประตูเข้าออกแล้วจะเห็นจะได้ยินเสียงชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะรบกวนการนอน
เขาก็จะไวต่อเสียงด้วยใช่ไหมคะก็จะเดี๋ยวก็เผลอๆใครเปิดประตูเข้ามาก็ตื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ นี่จะได้นอนนานๆ อย่างบริเวณปลายเตียงทางด้านนี้ค่ะติดผนังเนี่ยก็คือจะให้เป็นเก้าอี้นวมตัวใหญ่หน่อยคือว่าแตงรู้สึกว่าเด็กวัยนี้นี่เขาต้องการการสัมผัสมากๆค่ะเพราะว่าเคยคุยคุณหมอคุณหมอบอกว่าการสัมผัสเด็กเนี่ยทำให้เขามีพัฒนาการที่ดีขึ้นก็เลยจัดวางที่นั่งสำหรับคุณแม่แล้วก็คุณลูกไว้ตรงนี้ค่ะ
เผื่อให้นมก็ได้ด้วยถูกไหมคะให้นั่งให้นม
เผื่อให้นมได้หัดป้อนอาหารแล้วก็นั่งพิงตัวพิงลงบนตัวคุณแม่ได้อะค่ะ
อ๋อ โอเค
แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนแบบเก็บของซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราจะทำเป็น built-in ทั้งหมดเลยก็ได้เพราะว่าเผื่อไว้สำหรับตอนน้องโตเพื่อที่คือตู้ built-in มันจะมีข้อดีตรงที่ว่ามันมันเก็บของได้พื้นที่ค่อนข้างเยอะอะค่ะ
ค่ะ
คือถ้าเกิดว่าจะมี built-in ก็คือให้ด้านนี้เป็น built-in หมดเลยแล้วก็ตรงอื่นก็เป็นลอยตัวเพราะว่าต่อไปเนี่ยเมื่อน้องเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์ไปเนี่ยสักประมาณห้าขวบเราก็ต้องเพิ่มความสูงของเฟอร์นิเจอร์ขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง
อื
ก็เลยช่วงช่วงถ้าเกิดเป็นวัยเด็กเล็กก็เลยยังไม่ค่อยอยากให้ทำอะไรมาก
ม ไม่ให้มีของเยอะมากเตียงเก้าอี้
ใช่ ตู้เก็บของ
เท่าที่จำเป็นพอเพื่อที่จะได้มีพื้นที่ให้เขาได้เล่น
ค่ะ ใช่ค่ะ
และอย่างแอร์ล่ะคะมีมีส่วนไหมหรือไม่เป็นไร
อย่างแอร์เป่าลงอย่างเงี้ยค่ะก็ไม่ให้ไม่ให้เป่าลงตรงหัวของน้อง
ค่ะ
โดยตรงก็คือจะให้แบบลงข้างลำตัวค่ะก็คือถ้าเป็นอย่างนี้ก็คือเตียงน้องอยู่ประมาณตรงนี้ค่ะแล้วก็แอร์ก็คือลงตรงช่วงนี้
อ๋อก็พอดีนะอันนี้ก็คือถูกต้อง
อันนี้พอดีอันนี้คือ จัดไว้เรียบร้อยแล้วสำหรับ
ถูกต้องค่ะเพราะว่าเราออกแบบมาไว้แล้วก็อันนี้เป็นห้องน้องแม็กนะคะ
<laughs> ค่ะ
และไฟเกี่ยวไหมคะคุณแตง
ไฟเนี่ยสำหรับห้องเด็กเนี่ยไม่ให้ไฟที่เป็นไฟลักษณะที่ส่องสว่างมากๆโดยตรงไฟควรจะเป็น indirect light อะค่ะ
อ้าวเหรอไม่ไม่เอาสว่างเขาจะได้เห็น
ไม่เอาสว่างเพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องใช้เวลาในการนอนวันหนึ่งค่อนข้างเยอะเลย
ค่ะ
ก็ไฟเนี่ยให้เป็นไฟดาวไลท์ในจำนวนไม่เยอะอะค่ะแล้วก็ ตั้งเป็นแลมป์เป็นโคมไฟแสงอ่อนๆเท่านั้นเอง
เป็นโคมไฟ อ๋อโอเคถ้างั้นอันนี้ห้องนี้ก็ทิศทางวางผังเนี่ยเรียบร้อยถูกต้อง
ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอ้โหนี่สีให้เลือกเยอะมากเลยคุณแตงจริงๆแล้วเนี่ย สีนี่มีความสำคัญมากน้อยแค่ไหนปะคะ
ก็สำคัญนะคะเพราะว่าสีก็จะส่งผลกับการนอนหลับเหมือนกันอย่างเช่นแบบ สีในห้องเด็กเนี่ยแตงคิดว่าน่าจะเป็นแบบโทนสีอ่อนๆนะคะเพราะว่ามันจะดูสบายตาดูแบบน่าพักผ่อนอะไรเงี้ยคือจริงๆอยู่ว่าในวัยเด็กเล็กเนี่ยจะชอบแบบสีสดๆแต่แตงคิดว่าสีสดเนี่ยให้ไปเล่นในแบบพวกของเล่นหรือว่า
อืม
prop ต่างๆในห้องอย่างพวกหมอนอะไรอย่างนี้มากกว่าเพราะว่าสีผนังห้องเนี่ย มันไม่สามารถเปลี่ยนได้บ่อยๆอะค่ะ
มันระยะยาวใช่ไหมคะ
เออระยะยาวก็เลยแบบอยากจะให้รู้สึกว่าเป็นสีอ่อนๆกลางๆพวกสีเขียวอ่อนสีครีมสีขาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะสีฟ้าอ่อน
ฟ้าอ่อน
แต่ว่าบางคนเขาก็ชอบแบบลูกชายต้องเป็นสีฟ้าหรือลูกสาวต้องเป็นสีชมพูซึ่งก็คิดว่ามันก็ไม่จำเป็นนะคะ
เนอะเราก็เอามาเล่นเล่นเรื่องของเฟอร์นิเจอร์เรื่องของของโล่งของเล่นอะไรอย่างนั้นมากกว่าและอย่างสีเนี่ยคืออย่างของแม็กเนี่ยนะคะเขาจะชอบแบบตอนเนี้ยเขาจะชอบแบบขูดกำแพงเกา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 อะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดเราใช้สี ที่มันหลุดลอกง่ายก็ก็แย่เหมือนกันถูกไหมคะ
ก็อันตรายอะค่ะเพราะว่าแต่ว่าตอนนี้มันจะมีสีที่ใช้สำหรับการทาห้องเด็กอะค่ะ
ค่ะ
โดยเฉพาะเลยแล้วก็มันก็จะเป็นสีกลุ่มที่ไม่มีสารกลิ่นของสารระเหยตกค้างแล้วก็มันทำความสะอาดได้ง่ายด้วย
โอเคก็คือเช็ดถูได้ง่ายทำความสะอาดได้ง่ายบวกกับว่าไม่มีมันก็ไม่สามารถจะเอ่อเชื้อราจะมีเชื้อราได้ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
เราก็คือขยันทำความสะอาดอยู่เรื่อย
ค่ะ แล้วก็พออีกสักพักหนึ่งเนี่ยน้องก็คงจะไม่ใช่แค่เกาไงคะเดี๋ยวก็จะอาจจะมีแบบขีดเล่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะให้เด็กมีจินตนาการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ๆก็เป็นศิลปะเนาะ
แต่ว่าสักพักหนึ่งมันก็อาจจะแบบเป็นแค่กระหย่อมข้างล่างๆไงคะก็ควรจะแบบ ให้เช็ดทำความสะอาดได้เรื่อยๆมากกว่าคือช่วงนี้ให้แต่ว่าสีก็ต้องกำหนดนะคะว่าสีที่ให้น้องเล่นเนี่ยจะเป็นสีชนิดอะไรอะไรอย่างเงี้ย
โอเคเพราะฉะนั้นก็สำคัญเหมือนกันเนาะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ของเราก็ห้องเราก็โอเคถูกต้องถูกไหมคะสีจะเป็นแบบกลางๆอันนี้เช็ดทำความสะอาดได้ง่ายโอเคไม่มี
ค่ะสีกลางๆแล้วค่ะสีครีมอ่อน
เชื้อรงเชื้อรา โอเค
Postman Pat, Postman Pat, Postman Pat and his black and white cat. Early in the morning.
ตายละเนรมิตซะสวยเลย